สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่ขาวมาวัดจ้ะ มื้อนี้แม่ขาวมาวัด วัดโพธารามค่ะ อันนี้มาเป็นเทื่อที่สองค่ะพี่น้อง อ่า วังต้นปีแม่ขาวเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว ที่มาไหว้พระค่ะ รู้สึกว่ามาช่วงนั้นแม่ขาวจะบ่สบายปานใดค่ะ มาหาหมอพร้อมแล้วก็เลยเลยมาไหว้พระจ้ะ แต่มารอบนี้นี่ แม่ขาวก็มาไหว้อีกคือการคือเก่าค่ะ เพราะว่ามารอบที่แล้วน่ะ แม่ขาวมาไหว้เพิ่นแล้วก็ได้มาบนไว้ค่ะ อยู่ที่วัดแห่งนี้แหละค่ะพี่น้อง วัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อใหญ่นี่แหละจ้ะ แม่ขาวมาบนไว้ว่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้การงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ให้สามารถปลดหนี้ปลดสินได้หลายๆ ให้มีแต่สิ่งดีๆล่ะค่ะ เข้ามาในชีวิต ซึ่งหลังจากที่แม่ขาวมาบนเพิ่นไว้แล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นมาแม่ขาวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดตลอดตลอดเลย โดยเฉพาะเรื่องถูกหวยค่ะพี่น้องค่ะ แม่ขาวถูกหวยมาตลอดเลยจ้ะ เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อ่า แม่ขาวก็ถูกอีกค่ะ แม่ขาวก็ถูกอีกคือเก่าหั่นล่ะ ค่ะ หลายอยู่ รอบนี้แม่ขาวก็เลยมาแก้บนเพิ่นจ้ะ แล้วก็จะขอพรเพิ่นต่อไปอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามแม่ขาวไปเบิ่งเลยจ้าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเด้อค่ะพี่น้อง เป็นบริเวณวัดจ้า เพิ่นก็เป็นโบสถ์จ้าพี่น้อง ค่ะ ร่มรื่นค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากเลยจ้า เอาแบตสิหมด ร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้อยู่อยู่หน้าเรือ เรือกำปั่นเด้อค่ะพี่น้อง เรือกำปั่นที่ผุดขึ้นมาจากเอ่อแม่น้ำโขงนี่แหละค่ะ ที่แม่ขาวเคยลงคลิปไปแล้วล่ะจ้า มื้อนี้เพิ่นปลดล็อกเพิ่นเปิดวัดเป็นมื้อที่สองแล้วค่ะ เพิ่นเปิดมื้อแรกคือมื้อวานนี่จ้ะ แม่ขาวก็เลยถือโอกาสมา อ่า แก้บนพร้อม พร้อมกับที่ว่าถูก ถูก ถูกรางวัลพร้อมล่ะค่ะ ก็เลยมาแก้บนจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิบนต่ออยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่หน้า อยู่หน้าเรือกำปั่นค่ะ แม่ขาวก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเห็นนำจ้ะ เรือกำปั่นใหญ่แหละจ้ะ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำค่ะพี่น้อง ถือกล้องมือเดียวค่ะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะจ๊ะ อันสถานที่แห่งนี้ค่ะพี่น้องก็จะบอกว่า เอ่อ สถานที่แห่งนี้หรือว่าเรือกำปั่นนี่แม่ย่านางที่อยู่นี่เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์คือกันเด้อค่ะ เรื่องโชคเรื่องลาภนี่ล่ะค่ะ เรื่องโชคลาภนี่ล่ะ เรื่องหวยนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ให้ถูกแม่นคือกันจ้ะ แม่ขาวมาเที่ยนี้ ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ แม่ขาวก็อยากให้ถูกนำกัน อยากให้มีโชคนำกันค่ะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นตัวใดก็เห็นอันใดก็ อ่า เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เด้อจ้ะ บอกแหน่ว่าเห็นตัวใดได้ให้ได้มีโชคนำกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สั้นๆเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง แม่ขาวลาไปก่อนจ้า โชคดีเป็นของทุกๆคน โชคดีเป็นของแม่ขาวแล้วก็ของทุกๆคนที่รับชมคลิปนะคะ แม่ขาวลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ